สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่อง JustShak studio อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้มาอัปเดตเจ้าบังลมหน่อยนะครับ มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเลยครับจากแต่ก่อนก็มีแต่โครงนะครับผมก็สั่งอุปกรณ์อะไรนะครับ มาอัปเกรดก็จะมีชุดหน้าก่อนครับ อันนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น บังโคลนนะครับบังโคลน ปิดแต่หน้ากาก ไอตัวนี้ก็สั่งมาครบเซตนะครับ ก็จะมียางหุ้มโช้คนะครับ ตัวนี้ก็หุ้มพอดีเลย ระยะพอดีนะครับ ตอนนี้ไฮไลท์ของเราครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเบาะสูตรนะครับนี่เลยครับ ของช่างหนึ่งครับผมช่างหนึ่งในตำนานครับตัวนี้เป็น เบาะสูตรนะครับของแกก็สั่งมาใช้กันครับ ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่า มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับสำหรับรถผมก็คือมันชนโครงตรงนี้ครับ ตรงนี้มันชนครับมันจะเปิดไม่ได้ ทีนี้ ผมทำการแปลงนะครับนี่มาดูนี่ เนี่ยครับทำการแปลงก็คือ เรายืดหัวออกมาอีกนิดนึงให้หัวน็อตมันอยู่ตรงนี้มันจะ เปิดได้ประมาณนี้นะครับดูระยะกว้างๆนี่ เนี่ยครับมันจะเปิดได้ประมาณนี้ก็เติมน้ำมันพอดี เวลาปิดมันก็จะมาชนตรงนี้พอดี นะครับชนท้ายพอดี ก็ใส่ยากนิดนึงนะครับ พอดีตอนใส่ไอ้ดามโครงที่แรกครับไม่ได้กะระยะเวลาเปิดปิดเบาะนะครับมันก็จะยากๆหน่อยก็แปลงไปอีก ต่อมาครับผมอะไร ตัวนี้ เป็น ขาตั้งนะครับขาตั้งเอามา ติดกับไอ้พักเท้าก็สั่งมาแล้วครับผมตัวนี้ อันนี้ไปตัดเอากับของเดิมมา ตัดเอามาก็มาตัดขาออกแล้วก็ต่อใหม่ อันนี้ใช้ยางรองไว้ครับเดี๋ยวกระเบื้องมันลายก็มีสองข้างครับผมข้างนี้ฝั่งนี้ติดเบรกมาด้วย นี่ครับ ตัวนี้ยังยึดไม่ดีนะครับยังยึดไม่ดีเท่าไหร่ก็ใส่แค่ดูทรงเนาะ ก็มันจะมีไอ้อุ้มเครื่องครับผมมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบูทรองพอดีเลยอุ้มเครื่องเกาะตรงนี้ไว้ นี่ครับ พวกนี้ก็ยังไม่ใส่นะครับชุดเฟรม นี่ครับชุดสี อันนี้ติดสติกเกอร์แล้วเรียบร้อยครับผมสวยงามเลยครับ โลโก้ชื่อช่องเลยตัวนี้ ทรงรถที่ใส่เบาะไปแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้เลย นี่มาดูมุมนี้ นี่ครับสูงๆหน่อย เวลาขึ้นมันก็จะ นี่ครับ เอาอันนี้ ระบบโช้คนะครับผม set up ไว้เรียบร้อยแล้วครับโช้คหน้าอะไรอันนี้มันไม่มีเบรกนะครับผมไม่สามารถกระตุกได้ นะ ก็จะประมาณนี้เนาะดูด้านข้าง นี่ครับ โช้คอะไรโมไว้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมโดด ครับผมคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ก่อนนะครับเราอัปเดตไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ เดี๋ยวผมอัปเดตตรงไหนเพิ่มอีกเดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ